สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชยาการรักษาคมนะคะ ชื่อเล่นชื่อแตงกวาค่ะ ตอนนี้พี่ก็ ติดวิศวะที่ศิลปากร สุรนารี แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ วันนี้พี่จะมาแนะนำ10 เทคนิคติดวิศวะชัวร์ค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ สังเกตว่าเราชอบเรียนวิชาอะไร แล้วก็เรียนวิชาไหนได้ดี ข้อ 2 ก็คือเราต้องมีเป้าหมาย เราต้องรู้ว่าเราอยากทำอาชีพอะไร เราชอบอะไร ข้อ 3 เราต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เราจะเข้า ก็คือปิดรับสมัครวันไหน เปิดรับสมัครวันไหน แล้วก็มีเกณฑ์ในการรับคะแนนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 4 เราต้องโฟกัสให้ถูกจุดก็คือเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือทุกบทที่เราเรียน แต่ว่าเราอ่านเฉพาะเรื่องที่จะออกสอบค่ะ ส่วนข้อ 5 ก็คือฝึกทำข้อสอบเก่าบ่อยๆ จะทำให้เราจับแนวข้อสอบได้ค่ะ ข้อ 6 นะคะ คือการวางแผนแต่ละวันเราจะอ่านวิชาอะไรบ้าง อ่านกี่ชั่วโมงค่ะ ส่วนข้อ 7 เราควรปิดอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด แล้วก็ควรวางให้ห่างจากตัวค่ะ เพื่อป้องกันการรบกวนสมาธิในการอ่านค่ะ ข้อ 8 เราควรให้รางวัลตัวเองบ้าง อย่าอ่านหนังสือหักโหมจนเกินไป เราควรอ่านบทหนึ่งแล้วก็พักแล้วก็หาอะไรทำคลายเครียดบ้างค่ะ ข้อ 9 นะคะ เราไม่ควรอ่านหนังสืออาทิตย์สุดท้ายก่อนสอบค่ะ นอกจากเราจะอ่านไม่ทันแล้วเราอ่านไม่ได้อะไรจากการอ่านเลยค่ะ ข้อ 10 เราควรหมั่นสวดมนต์และทำบุญเยอะๆค่ะ ก็ 10 เทคนิคง่ายๆ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ